นี่ไม่ใช่เกมแต่เป็นปืนจริง หรือที่เรียกว่าอุปกรณ์ปืนรบกวนสัญญาณโดรน ถูกออกแบบมาเพื่อขัดขวางการเชื่อมต่อระหว่างโดรนกับผู้ควบคุม โดยส่งคลื่นวิทยุหรือคลื่น จี พี เอส ที่แรงกว่าไปยังโดรนทำให้โดรนสูญเสียสัญญาณและหลงทิศหรือหยุดการทำงาน เช่น ลงจอดอัตโนมัติ อุปกรณ์นี้ใช้ในสถานที่ที่ต้องการความปลอดภัยสูง เช่น สนามบิน หรือพื้นที่หวงห้าม เพื่อป้องกันไม่ให้โดรนล่วงล้ำ และลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุจากโดรน การทำงานของอุปกรณ์นี้คือการรบกวนสัญญาณควบคุมหรือ จี พี เอส ของโดรนทำให้มันไม่สามารถดำเนินการต่อได้ตามปกติ หรือหยุดนิ่งในอากาศ การใช้เครื่องมือนี้จึงมีประโยชน์ในการป้องกันโดรนที่อาจเป็นภัยคุกคามในพื้นที่สำคัญอย่างไรก็ตาม การใช้อุปกรณ์นี้โดยไม่ได้รับอนุญาตในหลายประเทศอาจผิดกฎหมาย เนื่องจากมันอาจรบกวนสัญญาณอื่น ๆ ที่สำคัญ เช่น การสื่อสารทางวิทยุหรือระบบการนำทางทางอากาศ ซึ่งอาจทำให้เกิดผลกระทบต่อความปลอดภัย และการทำงานของระบบอื่น ๆ ดังนั้น การใช้เครื่องมือนี้จึงต้องได้รับการอนุญาตตามกฎหมายในแต่ละประเทศ เพื่อหลีกเลี่ยงการละเมิดกฎหมาย